น้องเข้าประชุมด่วนครับ
หอยมาติด
หัวหน้าเอิ้นประชุมอีกแล้ว
ตายว่าเหลือหน่อย
ขีดตมเด้อเปียวของตาพอดีอยู่ นี่แม่หมองจอดรถนี่แม่อีกหมองนึงเถอะ
เขาไม่ได้ก็หลายเขาไม่ได้
บ่หมายถึงว่าคนมันเข้ามาเอื้อเฟื้อกันนั่น
นี่จอดช้ำแล้วก็เดินลงมาเลยดิ
นี่ก็ออกซ่าก็มูดิ ว่าเฮา เขา มาอีกแล้ว
ครับผม
มาได้ยักมือนี่ บ่สิมาอยู่จังมือ
เกือบแม่ก็พอดีตีนดีเลย
หัวหน้าเอิ้นประชุมอีกแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ อันนี้เขามาหาอันผู้ใดครับแม่ อ๋อครับ ครับ ปะเปียวหาหมองนางไปนางขุนปะ นั่งใกล้ๆอีหญิงเนี่ยแหละ
เอาออกมาจากเต็นท์เลยนะครับออกมาจากเต็นท์เลยหมอลำออกมา
นะเรานั่งนี่แหละ
ครูเอครูปออยู่ไหนครูเอครูปอ
เออ หญิงกินข้าวปลา เหมือนเหมือนฉันจะหนาวอยู่คนเดียวไหมเนี่ย
อืม เอาเลยก่อน
ฮะ แทบหนาวไหม
หัวมึงเสียกรรมยิ่งกว่านี่
เอากูสิหนาวแหม่เปียวสิเป็นหยัง
เออเชิดหนาว
ก็อยากหนาวแหม่ก็ซื้อมาเพื่ออยากหนาวแหม่
อันนี้น่ากินมากเลย มีใครเนี่ย
เป็นสรรหามันเนาะ คันบ่สรรหาก็บ่มีเด้ เฮานั่งอยู่เนี่ยเฮาจั่งบ่ได้ย้ายดู
กินลำไย น้ำกับจ้างจางแหนมดีกว่า น้ำเปล่าคือหลัง
ปาน เอาไหมอะเอาเปล่า
พรุ่งนี้จะไปซื้อ หาคุยกันแกได้ลองประจำไหม
เอาเปล่านี่เวอร์ชันหยังฮู้บ่
ประจำวันนี้
เอาเปล่านี่เวอร์ชันพ่อเอ
ประจำวันนี้
บ่ฮู้
คุยค่อยๆเบิ้ง
เห็นพี่ฟุกพี่ฟุกบอกว่าประจำ
รุ่นดีเบิ้งสุด
ซื้อโลดซื้อเป็นทีมแล้วกันบ่แพงดอกแล้วก็โรงเกลือมือสองสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สิไปเบิ่งชุดเวอร์ชันทหารเกาหลีกับบักฟุก กับกางเกงกับเสื้อยีนชุดขาดขาดเสื้อยีนขาดขาดไหมเสื้อเป็นชุดกางเกงยีนเสื้อยีนขาดขาด
ไปไหนไปไหน
สืบขี้มูกพี่น้องนัวขนาดเอา ต่อเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไร
เอาหวานเป็นไรอ่ะเดินนั่งตันทางคนคนอื่นเขาอ่ะ
โอ้ เนี่ย
เออ ไปตันทางเขาเห็นอย่างนั้นพี่แม้เขาปูไปห่างไหนพี่แม้บักลาย
เจ๊หวานไปนั่งตันทางทำไม
เนี่ยตรงกลางเนี่ยเยอะแยะเลยลูกอย่าไปอีกสิ
อร่อย ซื้อมายังไม่กินเลย น้ำเจ้าจัง
เมื่อใดก็กินแต่ข้าวปุ้นเมื่อวานก็ข้าวปุ้นมื้อนี้กูก็ข้าวปุ้น
ไปใส่ละชิ้นจังสาว
จากบ่รู้บ่รับรู้บ่รู้ไปใส่บุ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปค่ะ ไปพี่ดอกสายไฟหลังเวทีเจ้าบุเจ้าเบิง อันนี้คือสายเมนที่พี่น้อง ทุกเต็นท์ทุกที่ต้องมาเสียบตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งทางนู้น มันแล้วเร็วแสตัน
ฮะ แต่งแต่หกโมงกว่า
อันนี้ใส่แป้งเบอร์สามแล้วมันนี่
ครับเบิดแล้ว หมดแล้วไปซื้อใหม่ ขอดเอาเลย
เออเบอร์สามเราเอาเฉดพยายามเฉดข้าง
หมอปะนี่
อยู่โรงเกลือมีหมดเลย คอลเลกชันพวกเนี้ยที่มันเป็นทหารอ่ะ มันสิมีแบบโอ้เยอะไปหาเบิ่งเอา ไปหาสอยเอาแหม อีหลีมันสิตากอยู่หน้าร้านเลยเขาก็ไปเลือกเอาแต่ว่ามันสิกดราคาเนี่ยเพราะว่าเขามาขายตัวเดียวๆแต่ว่าต่อเอา
คือถ้าเด็กอะไรกูอยากไปช็อป
มันห่างจากโรงเกลือเจ็ดโลหนู ฉันน่ะเลิกจากนี้ฉันสินอนอยู่รีสอร์ทเก่าก่อนเหรอฉันตอนเที่ยงออกอะสิไป คุณพอดี ฉันไปเช้าโพดเขาสิตั้งร้านมาทันเสร็จ ไปจักเที่ยงฉันไปหลังเที่ยงไม่ได้ที่ตลาดไว้เขาเอาเปิดก่อนของดีๆของมือสองอะ ฉันอยากเป็นดีไซเนอร์จังเลยเนาะไปเอาเสื้อผ้าเก่าๆของอ่าโรงเกลือเนาะมา adapt กันเนาะ เอายีนมา adapt กับหนังมา adapt กับผ้าพางหรือว่าไงเป็นคอลเลกชันเนาะ อยากเก่งดีไซน์เว้ย
ปล่อยเก่งๆนี่เคยเป็น ไม่เดี๋ยว
แต่ตัดเย็บไม่เป็นไงหนู
แต่เรียก
ดีไซน์ได้แต่ไม่มีทางตัดเย็บไม่ได้ไง การซีซีดีไซน์เราก็ต้องตัดเย็บเป็นนะมันสิเป๊ะเด้มันสิตรงสเปคเฮา
อ่ะ สมาชิกทุกคนนะครับ เดี๋ยว ทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะฮะยุติการไลฟ์สดนะฮะแล้วก็บันทึก นะฮะยุติการบันทึกนะครับ
เอาเอ้ยฉันลืมถือถุงมะขามมานะ
เดี๋ยวเราจะทำการสวดมนต์ไหว้พระ ทุกทุกคนนะครับ ประจำสัปดาห์ ทุกวันพฤหัสนะครับ นอกจากว่าเดินทางไกล หรือไม่ได้เดินทางไกล หรือไม่ได้คำก็จะเลื่อนเป็นวัน ต่อๆไป แต่ว่าคือถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็คือทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับ สมาชิกทุกคนต้องให้ความร่วมมือ ทุกๆคนนะครับ ทุกๆแผนกครับ เพราะว่า นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล กับวงเรา เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของเจ้าของเองครับ
แอดมินน้องไม้
อันนี้มากันทุกคนยังครับ ขอเสียงคนที่ยังไม่มาหน่อยครับ
เอา เดี๋ยวมื้อหลังเสียคอนเทนต์เดี๋ยวมื้อหลังเสียคอนเทนต์สัมภาษณ์แอดมินแต่ละคนนะครับเป็นไผมาจากไสเดี๋ยวผมสิจัดการให้พี่น้องฟัง
อ่ะเดี๋ยวไหว้พระนะครับแล้วเราก็พูดคุยกัน แป๊บหนึ่ง
เนาะ อ่ะตอนนี้ก็ ไหว้พระกับเอ่อหัวหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวขออีกจักสามสิบวิก่อนนะครับแล้วสิลง <laughs> ให้มันครบเวลาก่อน
อ่ะสมาธิทุกคนนะครับทำจิตให้มีสมาธินะครับ ทุกคนกราบสามครั้งครับ
กราบนำกันพี่น้อง
พร้อมๆกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะทังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามา
อิมินาสักกาเรนะทัง
สักกาเรนะ